สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้หนุ่มดงมะกุ้มกะสิมาเจาะน้ำบาดาลพี่น้องเอ้ย สิมาเจาะอยู่โน่นหนองผือพี่น้องสิเป็นจังได สิได้น้ำหรือบ่ มาติดตามกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างเพิ่นกำลังสิเอาเครื่องลงเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม พี่น้องกำลังเริ่ม จัดเตรียมสถานที่พี่น้องเอ้ย แท่นก็ได้ขึ้นแล้วพี่น้อง มาตรฐาน อ่ะ พี่น้อง <coughs> สูบน้ำซาเลยพี่น้องขึ้นมานี่ พี่น้องมัน บริเวณบรรยากาศโดยรวม พี่น้อง เริ่มตั้งแท่นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ตุ่ม อ่ะ เออกำลังประกอบท่อพี่น้อง โอ้อันนี้อันนี้อันนี้หัวเจาะอันนั้นบ่ครับ
ห้านิ้ว
อ๋อคือเอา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 ตัวนี้ลองเบิ่ง
ครับ
เปิดเปิดซะก่อน
ครับ
อ๋อ
เปิดหน้า
ครับ อ่าพี่น้อง
วาง บ่ได้ยกไหม
ลองเปิดเปิดหน้าพี่น้องเอ้ย
วาง วางลง
อืม
อืมครับ ได้ยกไหม เอาเสียบหน้าคุดก่อน
เริ่มแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มเปิดหน้าพี่น้อง อืม อันนี้เป็นระบบกลไกพี่น้อง ใส่เกียร์รถพี่น้องเอ้ย โอ้ เอามาลุ้นกันพี่น้อง น้อง เพิ่มระบบน้ำมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็สิดูดขึ้นมาถึงเครื่องนี่พี่น้อง ดูดขึ้นมาถึงเครื่องนี่ก็สิมาลงพี่ละบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ อืม ระบบน้ำมาแล้วพี่น้อง โอ้ เริ่มแล้วพี่น้องมาเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้เร็วอยู่ตัวนี้เนาะ โอ้พี่น้อง ไหลลื่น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 ลงเลยพี่น้องเลย มา โครงการเกษตรเท่าที่เป็นยังไงพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกัน อืม พี่น้อง ลงเร็วอยู่ได้พี่น้องเอ้ย วึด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  สิเบิดแล้วพี่น้องสามเมตรนี่พี่น้องเอ้ย คราวเดียวพี่น้องโอ้ โอ้ คราวเดียวพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาเบิ่งไปนำกันยาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้ เจาะน้ำบาดาล ไอ้เจาะโดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เจาะมาเจาะปีนี้แล้วพี่น้อง เพื่อเฮาสิได้เฮ็ดนาปังก็ปลูกหญ้าเด้อพี่น้องโครงการเฮานี่ เหลืออีก เมตรห้าสิบพี่น้องสิสุดท่อ อ่ะมาเบิ่งกันมาลุ้นนำกันพี่น้องเฮา มาเอาใจใส่นำกันพี่น้อง โอ้เป็นมีแต่ดินเหนียวเลยพี่น้องมีแต่ดินเหนียวติ อืม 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 สุด เอาขึ้นมาพี่น้องบาดนี้ อ่ะ เปลี่ยนท่อแล้วบัดนี้พี่น้อง อ๋อพี่น้องคือเจาะลงไปซะก่อนเลยพี่น้องแล้วจั่งค่อยเปลี่ยนหัว โอ้
ว่าง หมุน งั้นลง
อืม ท่อนที่สองเลยพี่น้อง นี่ ท่อนสอง อ่ะ โอ้ยดินเหนียวพี่น้องเป็นดินเหนียวส่วนหลาย อืม น้องเบิดแล้วพี่น้อง พอพอสองนาที สองเสร็จแล้วพี่น้อง สิบสอง หกเมตรพี่น้อง โอ้ระบบน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ เปลี่ยนท่ออีกแล้วพี่น้อง โอ้พามามาเบิ่งเครื่องยนต์พี่น้องเอ้ย โอ้ รุ่นคุณปู่พี่น้องเอ้ยรุ่นแรกเด้เนี่ยพี่น้องฝาดำนี่ นิสสันรุ่นแรกพี่น้อง เอ้ย เอาท่าไว้เสียงมัดไว้พี่น้องเอ้ย นิสสันนิสสันพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาเบิ่งหลายๆมุมพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงๆพี่น้อง มาลุ้นกันเฮา มาให้ใจช่วยเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิประสบผลสำเร็จบ่พี่น้องเอ้ย เส้นที่สามพี่น้องเอ้ย บ่พอห้านาทีพี่น้องเส้นหนึ่ง มาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย อืม เช็คดินพี่น้องเอ้ย ทีมงานคนบ่หลายเด้อพี่น้องสามคน ครอบครัวธุรกิจครอบครัวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ อีกแล้วพี่น้อง โอ้ บ่พอห้านาทีแต่ละเส้นพี่น้องเอ้ย เปลี่ยน เส้นที่สี่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ แป๊บเดียวพี่น้องเส้นหนึ่งบ่พอห้านาทีเลย บ่อน้ำเอาก็เอาน้ำซาให้พี่น้องสูบน้ำซาให้พี่น้องขึ้นมา ใครจะมีน้ำ สร้างเฮา มาจากบ้านสวัสดิ์พี่น้องเอ้ย ทีมงานช่างบ้านสวัสดิ์ โอ้โอ้พี่น้องลงเร็วขนาด เนาะ วุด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 ลงเลยพี่น้อง มาตรฐานมาตรฐานพี่น้องยามแรงๆบรรยากาศก็ดีเลยนี่พี่น้องเอ้ย นะมาลุ้นกัน เบิ่งสั้นหินพี่น้อง แต่ละสั้นแต่ละสั้นนี่เลยพี่น้องเอ้ย สามสั้นสามเซนแล้วพี่น้องอันนี้คือเซนที่สี่นี่ เบิดอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นซ้ายแล้วตินี่ครับ
การที่สี่ดีไซน์แล้วบัด
อืมนี่พี่น้องซ้าย
ได้
ได้ว่าติ
เออแต่แต่จักมันจะได้จักเม็ดยังยังคำนวณความลึก
จักเม็ด อืมครับบัดนี้มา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 เบิ่งความลึกบัดเนี้ย
เออที่ ที่ว่าได้น้ำหรือไม่ได้นี่ได้แล้ว
ครับผม
มันมีน้ำตั้งแต่หกเมตรลงมา
ครับรู้แล้วว่าติ
รู้แล้วว่าได้น้ำ
อืม
แต่ยังเอาความลึกกว่าเนี่ย
แต่ว่า ความลึก อ๋อ ว่ามันสิลึกส่ำใดมันสิน้ำมันสิหลายว่าติ อ่าพี่น้อง คือโอเคแล้วว่าซั่นพี่น้อง ตอนนี้เบิด สามหกเก้าสิบสอง เบิดสิบสอง เมตรแล้วพี่น้องสี่เซน เซนที่ห้าก็ต้องขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ย อืม อ๋อพี่น้องโอ้ขึ้นไปแล้วพี่น้อง เส้นที่ห้าข้าวเดียวพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้โห
มันนั่นเออว่างเลย ว่างแล้ว
อืม
ได้ไหมก่อน
โอ้กำลังกำลังเฮียนครับเจ้ <laughs> ต้องเฮียนครับ มาลุ้นกันเนาะ เอาเดี๋ยวพี่น้องเร็วเร็วขนาดเลยพี่น้องรีบรีบรีบลงเลยพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งดูพี่น้อง หนึ่งสองสามเจ็ดท่อนเลยพี่น้องเอ้ย แล้วจะไปฮอดอย่างไรพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง สั้นหินสั้นเลยแล้วพี่น้อง มีแต่ทรายอ่อนต้อนพี่น้องเอ้ย บ่มีหินจักเม็ด เนาะ แต่ทรายเลย ยุติการทำงานเลยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้ามาสู่กันต่อโอ้ย กำลัง กำลังกางเต็นท์นอนเด้อพี่น้องผู้กองเสีย ชี้ จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยมาเจาะน้ำอยู่ในทุ่งนา โอ้ยเอา ก็ว่ากันมื้ออื่นค่อยติดตามกันอีก ep สองเด้อพี่น้องเอ้ย ep หนึ่งขอจบไปแค่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับผมสวัสดีครับ